โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox map หารหัสกันนั่นเองวู้ฮู้ซึ่งนะครับก็ไม่มีคอนเทนต์ทำก็มาเล่นแบบนี้นะครับ ผมจะเล่นคลิปละสอง map นะครับ ซึ่งอันนี้ผมเคยเล่นกับเพื่อนแบบไปหลายรอบแล้วครับ แล้วก็แบบเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผ่านด่านก็ยากเหมือนกันนะครับ มาเราจะมาเล่นด่านอีสเตอร์กับเกาะนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็จะจบนะ เอานี่ไปเลย มาเริ่มแรก ด่านที่หนึ่งนะครับไหนดูซิผมเล่นจนชินแล้วอ่ะเอออุ้ยหารหัสไม่เจอเลย มั่วดีกว่า โอ้เจอรหัสแล้วอู้ถูกด้วยล้อเล่นนะครับ <laughs> ง่ายหาง่ายมาก ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยเนาะแล้วใครอยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมก็หาเองใช่เออไม่ใช่ครับแต่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะไปกดเอา มาอันนี้จะเป็นสามแปดหกนะครับ รหัสมันก็จะเปลี่ยนไปแต่ละแมปนะครับ อืมด่านนี้ถ้าจำไม่ผิดต้นไม้แน่นอนอืมนะหวัดดี คุณเจอรหัสบ้างหรืออ้าวนี่ไงสี่สามสามนะครับไปไปไปง่ายมากนะครับ เจ็บเจ็บนี่ด่านนี้ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าต้นไม้ตรงนี้นี่ไงเก้าแปดหกนะครับมาใส่เลยเก้าแปดหกง่ายมากโหอันนี้จะแม่นมากดูดูดูนี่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 ไงเก้าเจ็ดสองเป็นไงทุกคนหืมตึงเกินนี่โคนัน <laughs> ไม่ใช่เก้าเจ็ดสองใช่ไหมเก้าเจ็ดสองถูกปะเออเฮ้ยบดีอืมอันนี้เหรอแปดหกหนึ่งแปดอุ้ยที่สี่ตัวละแปดหกหนึ่งแปดแปดหกหนึ่งแปดนี่นะครับ ก็รหัสอยู่ตรงนี้นะครับนี่ถ้าใครแบบไม่อยากไม่รู้ไม่รู้ว่าเฮ้ยรหัสอยู่ตรงไหนก็มาดูคลิปนี้ได้นะคะแต่ถ้าขี้เกียจรู้ก็ไม่เป็นไรนี่ตรงนี้ผมจำได้แปดห้าห้าศูนย์นี่เจอละง่ายเกินแปดห้าห้าศูนย์ผมแนะนำนะครับถ้าด่านไหนที่มันแบบมีต้นไม้ด้วยก็สังเกตต้นไม้ด้วยนะครับเฮ้ยสังเกตเลยถ้าผมจำไม่ผิดหรือเปล่าต้องสังเกตครับอืมต้นไม้นี่แหละน่าสงสัยที่สุดซึ่งแบบนี้นะครับมันซูมได้แบบไม่ค่อยจะเยอะนะครับเขาไม่ให้เราขี้โกงอะเฮ้อยู่ไหนวะชึบรู้ว่าไม่ได้ทะลุใช่ปะอื ถ้าสมจำรหัสอันนี้ไม่ได้ละ จำที่ซ่อนไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เว็บนี่ไง เก้าสามเก้าสอง ไปอะไรวะเนี่ย เก้าสามเก้าสองนะครับ ไปกันเลย เก้าสามเก้าสอง ดูกันเยอะหน่อยนะครับ คลิปเนี่ยคือแบบไม่ค่อยดูเลยอะ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ อีกอย่าง อืม ไหนนี่เหรอ อาหารง่ายมากนี่ไง เจ็ดห้าหกสอง เจ็ดห้าหกสอง ใส่ อืม ด่านนี้เหรอ ต้นไม้ครับ จบ หาครับ ต้นนี้แหละ จะเอ อ้าว ไม่มี เอิ่ม เดี๋ยวนะ มันไปไหนได้อีกอ่ะ อืม แค่นี้ ต้องเป็นต้นนี้อะไร เอ อ่า นี่ไง หกสองเจ็ดสอง ไปไปไป หกสองเจ็ดสองนะครับ ไป easy มากๆ แบบ first person ก็สนุกนะ อย่าไปเล่นนะครับทุกคน อืม อันแน่ถ้าผมจะไม่ผิดอยู่นี่แน่นอน ถ้าผมจะไม่ผิดนะ หกเจ็ดสองหนึ่งนะครับ ไปไปไป อ้าว ที่ใส่รหัสอยู่ไหน อ๋อ นี่ไง โห อะไรวะเนี่ย หกเจ็ดสองหนึ่ง หกเจ็ดสองหนึ่ง ง่ายว่ะทุกคน อ๋อ อันนี้เป็นด่านต่อไปแล้วครับ ด่านสุดท้ายนะครับ ที่จะไปเกาะต่อไป ผมรู้ครับ นี่ไง แปดสองเก้าศูนย์นะครับ มา แปดสองเก้าศูนย์นะครับ ไป นี่ แล้วก็กดคลิกชั้นเพื่อไปที่เมนู มา ด่านนี้ก็จะเป็นด่านเกาะนะครับ ผมจะดูก่อนถ้าคลิปมันสั้นเกินก็แบบ อืม ด่านเพิ่มแล้วกัน เพราะมันหาง่ายนะครับ มาด่านนี้ อันนี้วะเนี่ย พิมพ์รหัสนี้ในกลุ่ม หนึ่งสามเก้านะครับ นี่ไป หาง่ายๆครับ หาจนชิน นี่ไง หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท หนึ่งเก้า โอ้ย ไม่ใช่ ผิดผิด หนึ่งเก้าเก้า โอเค ชึบ ฮ่าฮ่า ผมบอกแล้วผมเซียนมาก อืม อันนี้เหรอ เอ๊ะ อยู่ไหนวะ มันจะอยู่สักต้นหนึ่งนี่แหละ มันต้องมีนะเนี่ย สักต้น อ่า นี่ไง โห ไม่เห็นยังไงวะเนี่ย โคตรเนียน เจ็ดสามหกนะครับ เจ็ด เจ็ดสามหก พี ไปเลย จึ๊บ ง่ายมากนะครับ เนี่ย ไอ้ที่มันแบบ เนี่ย เป็นก้อนๆไหมที่ผมหันหน้าไปเนี่ย ง่ายมากนะครับก่อนนี้ โอ้ แหลกๆ นี้ไม่มี จะเอเจอแล้ว หนึ่งสองศูนย์นะครับ หนึ่งศูนย์สองสิ หนึ่งศูนย์สอง ไป นี่มาถึงด่านที่ผมบอกว่าโคตรง่ายใช่มันง่ายจริงครับ เฮ้ยมาผิดด้านมันต้องอยู่ด้านนี้ นี่ไงรหัส เจ็ดหนึ่งสามนะครับไปไป เชฟโคตรง่าย เจ็ดหนึ่งสาม ผมจำได้อยู่นะทุกคนนะให้มันเล่นนะด่านพวกเนี้ยทำโคตรง่าย เออเนี่ยดูดิหนึ่งสี่ห้าโหโหแค่เดินมาก็เจอแล้วอ่ะอืม ตึงเกินหนึ่งสี่ห้าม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 าใส่เลยหนึ่งสี่ห้า กดครับ โคตร easy เลย มันง่ายเหมือน ง่ายเหมือนปอกปากเข้ากล้วยอ่ะเออ โหด่านนี้ คุ้นชิน ปกติแบบเขาเรียกว่าปอกกล้วยเข้าปากใช่ไหมอันนี้ปอกปากเข้ากล้วยเออ สามเจ็ดสี่นะครับ ปอกปากเข้ากล้วยอ่ะเอออืม สามเจ็ดสี่สามเจ็ดสี่สามเจ็ดสี่ นี่มา สามเจ็ดสี่ไป เจ็บปิ้ว ใครชนะอยู่ไหนนะ ก็นี่เหรอสำรวจต้นไม้ครับสำรวจต้นไม้ ผมรำคาญพวกต้นไม้พวกนี้แหละโห กวนแบบให้เราหายากขึ้นนะครับ อืม เอ๊ยอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ นี่ไงว่าต้องมีด่านหนึ่งที่มันอยู่ใต้ร่ม เก้าหนึ่งห้าสามมาละสี่ตัวนะครับเก้าหนึ่งห้าสาม ทำไมแหลกๆวะเนี่ย เก้าหนึ่งห้าสามเก้าหนึ่งห้าสาม เย่ไปไปไป ด่านนี้อยู่ไหนนะ อืม นี่ไง เหมือนเนียนมากอะเก้าสองสองเจ็ดนะครับไป ที่ใส่รหัสอยู่ไหนอะนี่ไง เก้าสองสองเจ็ด วิ เก้าสองสองเจ็ดนะครับไป let's go let's get นะครับ ผมว่านะช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลง Call of เอ้ยผมไม่ได้ค่อยผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงแบบ เลยนะ Heaven เลยอะเดี๋ยวผมจะลงนะครับพรุ่งนี้ เออลงดีไหมวะเออพรุ่งนี้ลงดีกว่านะครับ สามหกเก้าแปดนะครับนี่ผมจำได้แม่นเลยฮ่าเป็นไงล่ะ สามหกเก้าแปดมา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 ใส่ สามหกเก้าแปด กด ชึบนี่ด่านนี้หรอ มันจะมี ไหม จึบเอ้ยนี่ไงคุณคุณ เก้าห้าเจ็ดสี่นะครับมาใส่เก้าห้าเจ็ด สี่ ไปกันเลยเห็นไหมดูดิจะผ่านแล้วว่าเออ ง่ายเกินอ่ะนะโอ้โห ด่านนี้ยิ่งโคตรง่าย ผมรู้นะ เรือตรงนี้แหละนี่ไง ห้าสี่ศูนย์สาม บอกแล้วง่ายมากสำหรับผม ดูดีจะผ่านละ ห้าสี่ศูนย์สาม ไป บอกแล้วมันง่ายสำหรับผมมากเลยอะ หืมเรือเนี่ยแบบง่ายเกิน เนี่ยดูดี เป็นไงเก้าห้าแปดศูนย์ บายไปไปเก้าห้าแปดศูนย์นะครับไปเลย เพราะผมขอต่ออีกหนึ่งด่านดีกว่ามันง่ายเกินไปอ่ะด่านนี้ด้วยนี่ ไงแปดเจ็ดหกหนึ่งเป็นไงเป็นไงง่ายเกิน แปดเจ็ดหกหนึ่งนะครับนี่ จึ๊บ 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 บัตรละ อืม โอมาพิพิธภัณฑ์มาเลย โคตรง่ายนะครับมานี้นะครับมันก็จะซ่อนไหมตรงเคาน์เตอร์นะครับนี่เจ็ดสองหนึ่งนะครับไปใส่รหัส เจ็ดสองหนึ่งโอ้ยว่าละเอ้าพี่ผิด เจ็ดสองหนึ่งบีไปเลย นี่ไงแกล้งผมไม่ได้หรอก เล่นบ่อยนะครับผมบอกละ หกเก้าหก ไม่ใช่หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ หกเก้าหกไปถ้าเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งนี่แบบ ฮาเลย ฮามาก ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะอยู่นี่ไง บนตู้สี่เก้าเก้าเฮ้ยสี่เก้าเก้าเลยเหรอ จึบจึบโอเคไป โหอันนี้จำได้อยู่นะ น่าจะหมวกเขียว อ่ะหมวกเขียวจริงด้วยสองเก้าสี่นะครับง่ายมากอยากเอานี้กลับบ้านอ่ะเนี่ยอยากเอานี้ด้วย อยากได้หมดเลยอยากได้ของแต่งนะครับแบบไม่ต้องไม่ต้องเสีย Robux นะครับสองเก้าสี่เนาะ <coughs> สองเก้าสี่กดเอ้าพิมพ์ไม่ถูกเก้าสี่เอ้า เฮ้ย กวนเหรอ ไป บางด่านก็จะจำไม่ได้นะครับ สี่แล้ววะ สี่แปดหกนะครับ สี่แปดหกนะครับใส่ไปเห็นไหมทุกคนโคตร easy ด่านนี้ก็ easy นะครับแปดห้าสี่ฮะ ง่ายมากแปดห้าสี่ เป็นไงเป็นไงดูได้เลย คลิปนี้โคตรง่าย รู้นี่นี่หนึ่งสี่สี่นะครับหนึ่งสี่สี่ โคตรง่ายดูด่านนี้เหรอ อือหือนี่ไง สองแปดเจ็ดเจ็ดนะครับง่ายมาก สองเอ้ยพิมพ์ผิด สองแปดเจ็ดเจ็ดผมบอกแล้วใครจะแข่งกับผมมาเลย อืมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ตรงตู้หรือเปล่า กันไหนอ๋อนี่ไงอยู่ตรงพุ่มไม้นะครับ มันจะอยู่ในพุ่มไม้โอ้โอ้ โอ้ซูมซูมแล้วหลุดแมป นี่ไงแปดแปดหนึ่งสาม โอ้ติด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  แปดแปดหนึ่งสาม กดไปเลยไดโนเสาร์ก็นั่นแหละครับ สงสัยไว้ก่อนเลย ตรงหลังไดโนเสาร์ รหัส เจ็ดห้า ศูนย์เลยอะศูนย์เก้าเจ็ดห้าศูนย์เก้าเฮ้ยเดี๋ยวนะขอดูก่อน อุ้ยเพิ่งสังเกตได้เนี่ยมาเล่นเนี่ยโอเคเจ็ดห้าศูนย์เก้าใช่ไหม ไปไปไป เจ็ดห้าศูนย์เอ้าพิมพ์ผิดเจ็ดห้าศูนย์เก้ารีบเกินไปนะครับ อืม อันนี้เหรอ นี่ไงเก้าศูนย์สี่หนึ่งนะครับโคตรง่ายเก้าศูนย์สี่หนึ่ง มันก็ easy เกิน เอาด่านยากๆมาดี ขอเหอะ ด่านนี้แบบ ขอด่านที่แบบ แบบทำให้ร้องเลยอะเออ เจ็ดเจ็ดห้าแปดแบบ ขอด่านที่แบบ ขอให้แบบ ขอด่านที่แบบโคตรยากแบบ ผมให้ผมแบบร้องเลยอ้าหาไม่เจอไม่อยากเล่นแล้วแบบ มาเลย โห โคตรกังดู เจ็ดสามเจ็ดศูนย์โอ้โหโคตรง่ายเจ็ดสามเจ็ดศูนย์ ดู โห อืม ง่ายเป็นไง นี่ไงเจอละ เฮ้ยหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่นะครับ โอ้โห ง่ายมากทุกคน หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ สามด่านเลยเนี่ย โอ้โห อันนี้ จำได้นะครับ สามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง โห สามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วก็กด ว้าว ด่านนี้รู้เลยในรถ แต่แบบคนที่ปรับแบบเป็นอวตารตัวสูงนะครับ ระวังนะครับ เข้ามาในเนี้ยติดนะครับ ห้าหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ ไป เห็นไหมผมบอกแล้วผมหาเก่ง ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง เพราะว่าผมเล่นบ่อยไงครับ อืม ก็เลยจำได้ เอ้า เอาผ่านแล้วเหรอ อู้ผ่านแล้วเหรอ โอเค มาจบคลิปกันเถอะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์กันด้วยนะครับ และถ้าอยากให้ผมทำอีกก็คอมเมนต์มาเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย โคตรง่าย บอกคำเดียว